สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างระยะยาวแม่นๆนะครับ สถิตินะครับเข้ามา ยี่สิบหก งวดนะครับ จะเป็นสูตรวิ่งล่างที่มีตัวเลข สาม ตัวนะครับ วิธีวิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักหมื่น บวกหลักพันสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกหนึ่งก็มีตัวเด่นอยู่สามตัวนะครับ มาดู ย้อนหลังตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับ สูตรนะครับ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ ศูนย์นะครับที่ผมจะย้อนหลังให้ดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับ งวดแรกนี่คำนวณได้ศูนย์ สอง สามนะครับ มันออกเบิ้ลศูนย์ ศูนย์ก็จะเข้าที่เลขศูนย์ ตัวเดียวนะครับ อาจจะย้อนหลังหลายงวดนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้ศูนย์ สอง สามออกสาม สอง เข้าเลขสอง กับเข้าเลขสามงวดนี้เข้าอยู่สองตัวนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ออกสาม แปดนะครับเข้าเลขสาม งวดถัดมาคำนวณได้หก แปด เก้านะครับออกหก หนึ่ง เข้าเลขหก แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์ สอง สามออกสอง หนึ่ง เข้าเลขสอง งวดถัดมาคำนวณได้เก้า หนึ่ง สองออกห้า หนึ่งเข้าเลขหนึ่ง งวดถัดมาคำนวณได้สอง สี่ ห้าออกสอง สามนะครับเข้าเลขสอง ก็ถูกนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สอง สี่ ห้า ออกห้า หนึ่งเข้าเลขห้า งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ด เก้า ศูนย์ออกห้า ศูนย์นะครับเข้าเลขศูนย์ แล้วก็งวดถัดมานะครับผมคำนวณได้สาม ห้า หก ออกห้า สี่ เข้าเลขห้า งวดถัดมาคำนวณได้สาม ห้า หกตัวเดิมนะครับออกสาม สอง เข้าเลขสาม แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์ สอง สามออกสาม หก เข้าเลขสาม มาถึงงวดที่สิบสามคำนวณได้สาม ห้า หกออกแปด ห้านะครับเข้าเลขห้า มาถึงงวดที่สิบสี่นะครับคำนวณได้แปด ศูนย์ หนึ่งออกศูนย์ หกเข้าเลขศูนย์ ครับมาดูอีกงวดนะครับงวดที่สิบห้านะครับคำนวณได้ห้า เจ็ด แปดออกแปด เจ็ดเข้าเจ็ด เข้าแปด งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์ออกสองศูนย์เข้าเลขศูนย์ งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์สองสามออกศูนย์หกนะครับเข้าเลขศูนย์ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์ออกเก้าหนึ่งเข้าเลขเก้า งวดถัดมาคำนวณได้หกแปดเก้าออกสองหกเข้าเลขหก แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้สองสี่ห้าออกห้าศูนย์นะครับ เข้าเลขห้า ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สี่หกเจ็ดนะครับออกหกสามเข้าเลขหก ก็มาถึงงวดที่ยี่สิบสองนะครับคำนวณได้แปดศูนย์หนึ่งออกสามหนึ่งเข้าเลขหนึ่ง งวดถัดมาคำนวณได้ห้าเจ็ดแปดออกห้าแปดนะครับ เข้าเลขห้า เข้าเลขแปด งวดนี้เข้าสองตัวนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์ออกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเข้าเลขเจ็ดตัวเดียว งวดถัดมาคำนวณได้หกแปดเก้านะครับออกหกหนึ่งเข้าเลขหก แล้วก็ มาถึงงวดล่าสุดนะครับ สูตรคำนวณได้เจ็ดเก้าศูนย์แล้วสองตัวล่างออกแปดเจ็ด เข้าเลขเจ็ดนะครับ สถิตินะครับ รวมทั้งหมดที่เข้ามายี่สิบหกงวดนะครับ ตั้งแต่งวดศูนย์ศูนย์ไล่มาเลยนะครับไล่มาไล่มานะครับ ถ้าผมย้อนหลังให้ดูสักสิบงวดอ่าท่านผู้ชมก็อาจจะได้เร็วนิดนึงแต่เผื่อบางท่านอยากจะรู้ข้อมูลย้อนหลังว่ามันเข้ามาตั้งแต่งวดไหนอยากจะได้เอาไว้ดูเป็นแนวทางอาจจะต้องเสียเวลาไปคำนวณดู นะครับผมก็เลยทำมาให้ดูหมดเลยนะครับอาจจะ ใช้เวลา นานนิดนึงนะครับแต่ก็น่าจะได้ข้อมูลครบทุกทุกงวดนะครับ ย้อนหลังไปมันเข้าดีหมดนะครับยี่สิบหกงวดแต่ในงวดที่เรา จะตามในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่า ไม่ใช่พอจะตามแล้วไม่ออก <laughs> นะครับผมเห็นมันเข้ามายาวพอเอามาลงแล้วมันไม่ออกก็มีนะครับ เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับจะตรงใจท่านผู้ชมไหมเนี่ยนะครับ เอาหลักหมื่นเลขสี่ บวกหลักพันสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกหลักร้อยบนเลขแปด บวกหลักหน่วยบนสองครั้งแปดแปดสิบหก บวกหลักหน่วยล่างเลขเจ็ด บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขแปด บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง สูตรนี้บวกสองคงที่นะครับ เท่ากับ สี่บวกสิบได้สิบสี่นะครับสิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสิบได้สามสิบแปด สามสิบแปดบวกเจ็ดสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่ได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้านะครับมาบวกอีกสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกแปดได้หกสิบ หกสิบบวกหนึ่งก็หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดบวกสอง หกสิบสามนะครับ ได้เลขสามเป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวกสองแล้วก็ค่อยบวกหนึ่ง ดังนั้นสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก สาม ห้า หกนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งในนี้ คาดว่าจะมาเลขท้ายสองตัวล่างในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับบางครั้งอาจจะมาสองตัวครบก็ได้นะครับหรืออาจจะมาตัวเดียว ขออย่างเดียวอย่าหลุดนะครับขออย่างเดียวอย่าหลุดนะมีสาม มีห้า แล้วก็มีหก เลขสวยนะสาม ห้า หก ผมชอบนะในสามตัวนี้นะครับแต่มันจะมาหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูในวันที่สลากออกนะครับ จะเป็นเลขสาม ไหมหรือจะเป็นเลขห้าหรือจะเป็นเลขหก สี่งวดหลังล่าสุดจะอยู่แถวนี้หมดเลยนะครับนี่ตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดมาอยู่แถวหน้าหมดเลย สี่งวดในงวดนี้ไม่รู้มันจะตรงมาที่เลขสาม หรือมันจะขยับมาเป็นเลขห้าเลขหกอันนี้ต้องรอดูท่านผู้ชม ก็ลองไปเทียบกับสูตรอื่นดูนะครับซึ่งสูตรวิ่งล่างที่มีตัวเลขสามตัวนะครับ ผมมีทั้งสูตรที่คำนวณง่าย แล้วก็คำนวณยากสูตรนี้จะเป็นสูตรที่คำนวณยากก็คือบวกกันหลายหลักนะครับ แต่จะมีสูตรวิ่งล่างง่ายๆที่ผมเคยลงให้อาจจะบวกแค่หลักสองหลักก็ได้เลยนะครับอันนั้นเดี๋ยวผมจะลงให้อยู่นะครับ เอาเอาไว้ในวันพรุ่งนี้แล้วกันในวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้มันน่าจะดึกแล้วสี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงสูตรวิ่งล่างง่ายๆให้นะเพราะว่า ข้อมูลวิ่งล่างที่ผมทำเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย น่าจะยัง น่าจะยังขาดเลข วิ่งล่างอยู่ ผมดูข้อมูลนิดนึงว่าผมเอาไปไว้ไหนแล้วอ๋อนี่นะครับ รัฐบาลไทยนะวิ่งบนเนี่ยมีสูตรวิ่งบน สูตรเด็ดวิ่งบนอยู่สามสูตร แต่วิ่งล่างเนี่ยวิ่งล่างง่ายๆเนี่ยยังไม่ได้ลงสักสูตรนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ผมจะลงให้ที่เป็นสูตรวิ่งล่างสามตัวนะครับ วิ่งล่างสามตัวแบบนี้แหละแต่จะเป็นสูตรที่คำนวณง่ายนะครับ บวกกันไม่เกิน สองสาม หลักนะครับได้เลย จะไม่บวกเลขหน้าเลขท้ายอะไรให้มันยุ่งยากนะครับจะบวกแค่รางวัลที่หนึ่ง หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแค่นั้นแหละนะครับเลยอาจจะเป็นสองตัวล่าง ก็ต้องรอดูนะครับลองดูสูตรระยะยาวๆเทียบกันอีกทีนะครับเผื่ออาจจะได้ข้อมูลที่ดีนะครับ สูตรนี้มันก็ ย้อนหลังไปมันเข้าดีหมดแล้วนะครับก็เห็นว่ามันเข้ามาตลอดนะครับยังไม่หลุด นะครับต้องรอดูในวันที่สิบหกนี้มันจะเข้าต่อไหมเนี่ย สาม ห้า หกคือเลขที่ผมชอบนะครับแท้จริงสูตรระยะยาวนี่มีเป็นร้อยๆนะครับไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ มีหลายสูตรมากนะครับแต่ผมก็ต้องเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งมานะครับ ก็หวังว่าน่าจะเลือกถูกนะครับ คำเตือนนะครับผมสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขจะออกตัวไหนนี่ไม่มีใครทราบนะครับ จะรู้ก็ต่อเมื่อผลสลากออกแล้วนะครับ ใครชอบสูตรนี้ก็ เก็บเอาไว้ไปใช้นะครับ ถ้ามันเข้างวดหน้าก็คำนวณตามนี้ได้เลยนะครับ สูตรก็บอกไว้หมดแล้วนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ